อี พี สี่ ของรักสาบสูญ The Cursed Love เสิร์ฟโมเมนต์ฉ่ำกลางน้ำ ศิวัตรต้องฝึกควบคุมพลังไฟในตัวเอง ขุนเขาพาลงน้ำฝึกสมาธิ ให้จ้องตาเพื่อเรียกพลัง ศิวัตรใจเต้นแรง ไฟลุกพึบที่มือทันที พลังไฟปะทะพลังลม เคมีร้อนแรงทะลุจอ ด้านทาราเริ่มสงสัยความผูกพันกับศิวัตร ความลับของทาราถูกเปิดเผย ร่วมมือกับถากูลทำพิธีบูชามหาเทพ เป้าหมายเปิดทางสู่เมืองตามพรลิง ที่เชื่อมโยงกับคำสาปในตัวศิวัตรโปรดักชั่นจัดเต็ม ซี จี พลังไฟสุดตะลึง เคมีอู๋องศา แรงไม่หยุด แฟนๆ ฟินจนติดเทรนด์ ห้ามพลาด รักสาบสูญ The Cursed Love อี พี สี่ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม เอช ดี ดูสดออนไลน์ที่ สาม plus และเวอร์ชั่น uncut ทาง YouTube ช่อง AU Entertainment Official